ขับรถเที่ยว Romantic Road ตอนที่ สี่ ตอนนี้เป็นตอนสุดท้ายของการขับรถเที่ยว Romantic Road ประเทศเยอรมนีแล้วนะครับ ตื่นเช้ามาที่โรงแรมหน้าประตูเมืองเก่าโรเทนบวก ผมจะแปะชื่อโรงแรมไว้ให้นะครับ กลัวออกเสียงผิดเป็นโรงแรมน่ารัก ห้องพักดีมีมาตรฐานมิชลิน สิ่งอำนวยความสะดวกส่วนกลางครบแบบพอดีไม่เยอะเกินไป เหมาะสำหรับการพักผ่อนแล้วเน้นออกไปท่องเที่ยวตามที่ต่างๆ เราเดินเที่ยวเมืองตอนเช้านะครับ แวะเข้าร้านขนม แล้วก็ไปเดินเล่นในตัวเมือง ตอนเช้าถนนโล่งมาก นักท่องเที่ยวน้อย อาคารบ้านเรือนที่นี่นะครับสร้างตั้งแต่ยุคกลาง เป็นบ้านไม้ยุคเก่า กึ่งปูนกึ่งไม้นะครับ สไตล์ half timbered สีสันสวยงามมีเอกลักษณ์ถ่ายรูปสวย เราเดินชมเมืองนะครับ แล้วไปถ่ายรูปที่มุมมหาชน มาเช้าก็ดีนะครับ นักท่องเที่ยวน้อย ไม่ต้องแย่งกันถ่ายรูป มาเมืองนี้อย่าลืมกินขนม snowball กันด้วยนะครับ เป็นขนมที่มีต้นกำเนิดมาจากเมือง Rothenburg ob der Tauber ของประเทศเยอรมนี
ขนมของเมืองนี้นะคะเขาบอกถ้าจะกินขนมนี้ต้องลงตรงนี้เลย
เป็นขนมประจำท้องถิ่นที่มีอายุยาวนานกว่า สามร้อย ปีเลยนะครับ เป็นแป้งเส้นกลมม้วนไปม้วนมาทอดกรอบเป็นทรงกลม มีแบบเคลือบและไม่เคลือบด้วยช็อกโกแลตสีต่างๆ โรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งและท็อปปิ้งหลายแบบ ทำให้เพิ่มรสชาติของขนม snowball แล้วก็ไปเดินเที่ยวบริเวณกำแพงเมือง ชมวิวโดยรอบ สมกับเป็นเมืองแห่งป้อมปราการแห่งแม่น้ำทาวเบอร์จริงๆครับ เสมือนเดินเล่นในเมืองเทพนิยาย
เป็นกำแพงเมืองของโรเทนบวร์กก็เก่าเก่ามีประวัติศาสตร์มาเนิ่นนาน
เที่ยวกันพักใหญ่ แล้วก็มานั่งกินมาม่าหน้ากำแพงเมือง อากาศหนาว ได้มาม่าร้อนๆ เผ็ดๆ ช่วยหายเลี่ยนจากอาหารเยอรมันได้เป็นอย่างดี แล้วก็ขับรถจากเมืองโรเทนบวร์กกลับไปยังสนามบินมิวนิกขากลับเราเลือกที่จะขับรถไปทางถนนเส้นออโตบานแทนเส้นทาง Romantic Road จะได้ไปสนามบินได้ทันเวลา ซึ่งออโตบานสามารถขับรถซิ่งได้ไม่มี limit นะครับ ผมลองเหยียบคันเร่งที่ สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ผ่อนคันเร่งลงมาเพื่อความปลอดภัย สะใจดีเหมือนกันนะครับ ได้ขับรถเร็วแบบไม่ผิดกฎหมายบ้าง เราขับรถไปเติมน้ำมัน แล้วคืนรถเช่าที่สนามบิน แล้วก็ไปเดินเล่นที่สนามบินมิวนิก มาเที่ยวในช่วงนี้สนามบินมิวนิกเริ่มจัดงานเทศกาลคริสต์มาสแล้วนะครับ บรรยากาศก็จะคึกคักหน่อย สนุกสนานกันต่อก่อนจะบินกลับประเทศไทย